อีกหลังหนึ่งพี่น้องหลังต่อไปครับ สระป่าบัวครับ อยู่ติดกับน้องใหญ่เมื่อกี้นี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งหรือเปล่านะครับ ลองมาดักทิ้งไว้ครับ น้ำแห้งครับน้ำเหลือหน่อย โอ้ ปลากระดีพี่น้องด้วย สุญญูครับ ผลงานของเราวันนี้ครับ รวมกุ้งปลากระดีปลาซิวครับ งานรวมกันนะถึงกิโลอยู่ครับผมนักปลาซิว กุ้งก็พอได้อยู่นะครับปลาซิวก็เยอะครับ กุ้งตัวใหญ่ดีครับแต่ว่า เสียดายมันผลครับ ปลาซิวเยอะ ก็อีกหลังหนึ่งปลากระดีเขาเยอะโหดครับเลย ผลหลายเลย ไรครับ ไปออมพี่น้องออมใส่พริกแกงครับ ใส่ ผัก อะไรเขาเรียกว่าผักอะไรนะ ผักนางออมครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมนักล่านายก Channel เหมือนเดิมครับ วันนี้พามา กู่มุงดักกุ้งครับ หมายของเราก็เป็น หนองใหญ่ครับ กลางป่า หมานี่เขาก็ดักกัน เหมือนกันนะครับเมื่อวานผมมาใส่ ก็ไม่ได้ถ่ายชมนะครับ ตอนมาใส่เห็นเขาดักอยู่ฝั่งนี้แหละ มีมุงเขาดักอยู่ หลังป่านี่ไปเลยครับ ผมก็เลยดักจากฝั่งนี้ไป ฝั่งนู้นครับอ้อมไปนู่น10 หลังครับ มาดูดังแรกกันเลย มีกุ้งเขาไหมพี่น้อง โอ้มีแต่ปลาซิว ปลาบูหน่อย ใส่กุ้งหมดเพราะว่าพี่น้องเขาดักกันทุกวันเลย หลังที่สองครับ มีกุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หลังนี่พอได้อยู่ครับ พอได้ครับพอได้ มีกุ้งน้ำปลาซิวครับ ก็ไม่เยอะที่สามเลยครับอยู่ไกลๆกันนี่แหละครับ มองเห็นแต่ปลาซิวพี่น้อง นี่ครับ สูสีกับหลังเมื่อกี้เลยครับ ยุบหนึ่งครับ ส่วนมากเป็นปลาซิวเลยพี่น้อง กุ้งก็มีปะปนครับ หลังละยุบครับ หลังละยุบ หลังต่อไปครับพี่น้อง สิคือบอ เข้าไปหมดแล้วว่ากุ้ง เขาดักทุกวันเลย โอ้ หลังนี้ได้การอยู่ครับหลังนี้ นี่ครับ พอได้ผสมครับผม อีกหลังหนึ่งพี่น้อง หลังต่อไปครับ สระป่าบัวครับ อยู่ติดกับหนองใหญ่เมื่อกี้นี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งหรือเปล่านะครับ ลองมาดักทิ้งไว้ครับ น้ำแห้งครับ น้ำเหลือหน่อย โอ้ ปลากระดีพี่น้องเลย สุญญูครับ กุ้งนี่ไม่ต้องถามหาครับ ไม่มีเลย ปลากระดีล้วนๆครับ ใส่กุ้งปลาเขาไปกินหมดแล้วแหละพี่น้องเลย ป่าบัวครับ ปลาใครก็ไม่รู้ครับ ขโมยเขา <laughs> ว่าไว้ดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็สูบแล้วครับ น้ำมันแห้งครับ คิดว่าน่าจะมีกุ้ง กลับไม่มีครับ เจอแต่ปลากระดี หลังต่อไปครับพี่น้อง หลังเมื่อกี้กุ้งตัวงามๆอยู่ครับ แต่ว่าปลากระดีเขาเยอะเกินไปครับ กุ้งเลยหน่อย กุ้งปลาซิว ปลาบูพี่น้อง บูน้อย เขามากินกุ้งครับ ยุบหนึ่งครับ พอได้ผสมผสานครับผม หลังต่อไปครับ มันสิสนอมบ่ มันคือมีแต่ปลาซิวแท้ สูสีกับหลังเมื่อกี้เลยครับพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวปนๆกันครับ หลังนิดหลังหน่อยครับ หมายนี่ส่วนมากปลาซิวครับพี่น้อง กุ้งก็ผสมผสมครับ <coughs> คนเขาดักหลายก็อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลังต่อไปครับ ฝั่งนี้น้ำเชิงจะลึกจังหน่อยครับ โอ้ ปลาบูพี่น้องเอ้ย เขาไปกินกุ้งปลาซิวครับ สามสี่ตัวครับ ปลาบูน้อย พอได้ผสมผสมครับ ดูอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ต่อขวดน้ำถ่วงครับ น้ำลึกครับฝั่งนี้ โอ้ ปลาบู่อีกเลยพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ก็มีครับ ปลาบู่เขามากินหมดครับ กุ้งเหลืออยู่นิดหนึ่ง กำเวรเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ปลาบู่กับกุ้งนี่ชอบเลยครับ ดูอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับหลังนี้ เป็นเหมืองครับ เหมืองติดนาเขา ติดกับฝั่งหนองใหญ่นี่แหละครับ ลองดักดูครับ หนึ่งหลังว่าจะมีกุ้งไหม โอ้โห กุ้งไม่มีเลยครับ มีแต่หอยเชอรี่สัญญาเลยหลังสุดท้าย ผิดพลาดอย่างแรงครับ ไม่น่าเลยหลังนี้ ลองดูครับว่าแต่จะมีกุ้ง เห็นน้ำมันเหลือหน่อยครับ ผิดเป้าอย่างแรงเลยครับ หอยเชอรี่เต็มกำเลย อ่ะ ได้สรุปผลงานให้ชมครับพี่น้อง นี่ครับ คนละฝั่งครับ ผลงานของเราวันนี้ครับ รวมกุ้งปลากระดีปลาซิวครับ งานรวมกันนะถึงกิโลอยู่ครับผม นักปลาซิว กุ้งก็พอได้อยู่นะครับ ปลาซิวก็เยอะครับ กุ้งตัวใหญ่ดีครับ แต่ว่าเสียดายมันปนครับ ปลาซิวเยอะ ก็อีกหลังหนึ่งปลากระดีเขาเยอะโหดครับเลย ปนหลายเลย ไรครับ ไปอ่อมพี่น้อง อ่อมใส่พริกแกงครับ ใส่ผักอะไรเขาเรียกว่าผักอะไรนะ ผักนางอมครับ บ้านผมเรียกผักนางอม นี่ครับ กุ้งก็สวยๆอยู่นะครับ พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับผม มอไซค์ก็ยังโหลดครับพี่น้องเว้ย งามเลยครับ ลงตัวครับวันนี้ บ้านไม้นี่ก็ช่วยไกลบ้านนิดหนึ่งนะ นี่ครับ มากระตากล้องนะ ไม่ได้ตากล้องถ่ายดอกวันนี้ ถ่ายเอาสองกลับบ้านนี่ยังรวยนะครับพี่น้อง หมานอยู่ อ่ะ แล้วผมก็จะขอจบคลิปแล้วพี่น้อง เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วผมนักล่าเหยื่อ Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ